เก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อ ใช้ชีวิตไร้แสง จักรพันธุ์ ยมจินดาวัย 68 ปี หลังจำใจยอมลาออกเพราะอ่านข่าวรัฐประหาร จักรพันธุ์ ยมจินดา ผู้ประกาศข่าว ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการทำงานกับฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ในช่วงปีพุทธศักราช 2531 ถึง 2535 และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโทรทัศน์ และอดีตรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ รวมถึงรองประธานกรรมการคนที่สองของบริษัท อสมท จำกัดมหาชน จักรพันธุ์เริ่มชีวิตการทำงานที่ฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จากการเป็นผู้สื่อข่าวและบรรยายการแข่งขันกีฬา ร่วมกับพิษณุนินกัด และเอกชัยนพจินดา อนึ่ง จักรพันธุ์เป็นเจ้าของเสียงบรรยายในไตเติ้ลเปิดรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตยุคแรกด้วยจนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งบรรณาธิการฝ่ายข่าว และเป็นที่รู้จักของผู้ชมข่าวโทรทัศน์ จากการเป็นผู้ประกาศข่าวเด็ดเจ็ดสีช่วงค่ำคู่กับสันสนีนาคพงศ์ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2534 คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช.ก่อนยึดอำนาจจากรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกชาติชายชุณหวัณ นายกรัฐมนตรีขณะนั้น โดยมอบหมายให้จักรพันธุ์เป็นผู้อ่านประกาศคำสั่งของรสช.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และสถานีวิทยุโทรทัศน์ ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของเขาในครั้งนั้น จักรพันธุ์จึงลาออกจากช่อง 7 แล้วลงสมัครเข้ารับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จังหวัดระยอง ในนามของพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2535 โดยเขาได้รับการเลือกตั้งเป็นสส ด้วยคะแนนกว่า 100,000 เสียง รวมถึงเป็นอันดับที่ 1 ของจังหวัด และได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทย ในยุคที่พลตรีสนั่นขจรประสาทเป็นรัฐมนตรีว่าการเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2537 จนถึงกลางปีพุทธศักราช 2538 จักรพันธุ์เป็นผู้ประกาศข่าวอีกครั้งในช่วงสถานการณ์ประจำวัน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จนถึงปลายปีพุทธศักราช 2539 จึงได้ลาออกเพื่อลงสมัครเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่ 10 ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งประกอบด้วยเขตบางกอกน้อย เขตบางพลัด และเขตตลิ่งชัน โดยเขาได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนน 64,428 เสียง ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2554 ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร จักรพันธุ์เข้าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ดำเนินรายการข่าว รายการแว่นขยายบายจักรพันธุ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปีเดียวกัน จักรพันธุ์ลาออกจากตำแหน่งประธานบริหาร บริษัทแม็กซิมาสตูดิโอ เพื่อเป็นกรรมการฝ่ายสื่อสารมวลชนและพัฒนาองค์กรของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน และจากนั้นในราวต้นปีพุทธศักราช 2555 ก็เลื่อนชั้นขึ้นเป็นรองประธานกรรมการคนที่2 รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานโทรทัศน์ และรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัท อสมท จำกัดมหาชน ทว่าในวันที่ 9 พฤษภาคมปีเดียวกัน จักรพันธุ์ก็ยื่นหนังสือขอลาออกจากทั้งสองตำแหน่งหลังสุดนี้ พร้อมกับสรจักรเกษมสุวรรณ ทั้งนี้เขาให้เหตุผลว่าตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองตำแหน่งนี้ได้ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด แทบไม่มีเวลาพักผ่อนและออกกำลังกาย